สวัสดีจ้า วันนี้ไม่ได้เจอกันในครัวนะคะ เจอกันในห้องนอน <laughs> อันนี้เป็นวิวจากห้องนอนนะคะ ถ่ายรูปม่านให้เห็น เพราะจะใช้ชื่อคลิปว่า หลังม่านประเพณีฟินแลนด์ค่ะหลังม่านประเพณีฟินแลนด์ยังไง เดี๋ยวมาฟังพี่หญิงกันนะคะ สาวสาวจ๋าก่อนที่จะแต่งงานกับคนฟินน่ะ ฟังพี่หญิงสักนิดนะคะ เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของความเข้าใจผิดค่ะ ขีดเส้นใต้ว่าเหยื่อของความเข้าใจผิด เข้าใจผิดยังไง เพราะคิดไปเองฝ่ายเดียวค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ จะต้องรู้นะคะว่า คนฟินประเทศฟินแลนด์ ผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันนะคะ สิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าเท่าเทียมกันหมายถึงว่าไม่มีใครต้องเลี้ยงใครกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านการพูดคุยและการแชร์ค่ะ อย่างถ้าเห็นผู้ชายฟินเนี่ย กวาดบ้าน ถูบ้าน ทำกับข้าว ซักผ้า ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วถ้าผู้หญิง ขับรถไฟ ขับรถเมล์ขับรถพ่วง ขับแทรกเตอร์ ใช้เครื่องตัดหญ้า ก็ถือเป็นเรื่องปกติอีกเช่นกันค่ะ เพราะว่าคำว่าเท่าเทียม ไม่ใช่เท่าเทียมเฉพาะความคิดนะคะ การกระทำก็ต้องเท่าเทียมด้วยค่ะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ เขาจะตกลงกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ จะไม่เอาตัวอย่างคนนอกมานะคะ จะเอาตัวอย่างสามีพี่นี่แหละค่ะ ก็คือสามีพี่ไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีลูกมีเมียมาก่อนนะคะ แต่เขาเคยอยู่ด้วยกันฉันแฟนฉันคู่มั่นกับผู้หญิงหลายคนค่ะ เขาเล่าให้ฟังว่าในการอยู่บ้านสมัยก่อนแฟนพี่อยู่บ้านเช่าเนาะเขาก็บอกเลยว่าก็ตกลงกันอย่างชัดเจนว่า งานบ้านช่วยกันทำอาทิตย์เว้นอาทิตย์คือช่วยกันทำแล้วก็ค่าใช้จ่ายแฟนพี่เป็นคนออกค่าเช่าบ้าน แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟ ส่วนผู้หญิงก็จะออกค่ากินนะคะ ค่ากินผู้หญิงต้องเป็นคนออก แล้วก็อย่างบิลโทรศัพท์อะไรแบบนี้ก็ต่างคนต่างจ่ายค่ะ แต่ ในกรณีที่ แต่งงานนะคะ แต่งงานเป็นครอบครัว แฟนพี่บอกว่า ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายเงินเดือนเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะคะ เขาก็จะเปิดบัญชีร่วมกันค่ะ แล้วก็ใช้การ์ดคนละใบในการ ใช้ชีวิตปกติ แต่ถ้าซื้อของใหญ่ๆร่วมกัน ก็จะตกลงร่วมกันว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อค่ะ คนที่นี่ จะนิยมอยู่ก่อนแต่งนะคะ เพราะฉะนั้นในการแต่งงานบางครั้งถ้ามีลูกไปร่วมงานถือเป็นเรื่องปกติค่ะ หรือว่าในขณะที่เจ้าสาวใส่ชุดแต่งงานแล้วก็ท้องก็ถือเป็นเรื่องปกติ ในขณะที่อยู่ก่อนแต่งนะคะ ถ้าเลิกกัน เขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ ยกเว้นแฟนพี่ค่ะ <laughs> เลิกกันเขายังเป็นเพื่อนกันอยู่ แล้วถ้า เลิกกับพี่ไปแต่งกับน้อง หรือว่า ไปแต่งกับเพื่อนสนิท ก็ถือเป็นเรื่องปกติอีกค่ะ แล้วก็เขาก็มองหน้ากันติดนะคะ เขาก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันกับคนที่เลิกไปแล้วค่ะ เขาจะไม่ติดใจอะไร เพราะฉะนั้นในการมาอยู่จะต้องรู้กฎข้อนี้ด้วย จะต้องไม่หึงนะคะ แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ คนไทยที่แม้กระทั่งมาอยู่ฟินแลนด์ก็น้อยคนที่จะรู้นะคะ ว่า ในการแต่งงาน พ่อแม่ฝ่ายหญิงนะคะ เป็นฝ่ายออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการจัดงาน จะไม่มีค่าสินสอดนะคะ ไม่ใช่ค่าสินสอด แต่เป็นค่าจัดงาน ค่าสถานที่ ค่าชุด ค่าขนม อะไรพวกนี้ค่ะ ค่าเลี้ยงแขก อันนี้คือ พ่อแม่ฝ่ายหญิงเป็นคนจ่ายค่ะ ไม่ใช่ฝ่ายชายนะคะ อันนี้คือประเพณีดั้งเดิมนะ แต่ ประเพณีสมัยนี้ ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังมีอยู่ที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงเป็นคนออก แต่ด้วยการที่ว่าเขาอยู่ก่อนแต่งนี่แหละค่ะ สมัยนี้เขาก็เลยลงขันกันนะคะ ลงขันกัน แล้วก็เอาเงินส่วนนั้นไปจัดงานกันค่ะ เพราะฉะนั้น สาวๆที่จะแต่งงานต้องทำความเข้าใจ ต้องพูดให้เขาเข้าใจนะคะ เพราะบ้านเขาไม่มีสินสอดค่ะ จะต้องอธิบายอย่างหนักเลยล่ะค่ะ กว่าจะได้ และถ้าคุณได้ก็ถือว่า โชคดีมากๆ ยินดีด้วยค่ะ ส่วนสาวๆที่จะ มีแฟน หรือสามีสำเร็จรูปนะคะ สามีสำเร็จรูปคืออะไร คือคนที่เคยแต่งงานมาก่อน มีลูกมาแล้ว มีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สมบัติทุกอย่างมาแล้ว คือ ไม่ต้องมาสร้างอะไรเลย แค่ จดทะเบียนสมรสก็มาอยู่ได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก่อนจดทะเบียนสมรส เขาจะมีใบสัญญานะคะ ใบสัญญา ใบตกลงก่อนสมรสนะคะ อันนี้สาวๆต้องระวังให้เป็นที่สุดนะคะ 1 ต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ คือต้องให้มีคนมาแปลหรือว่าอะไรแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ ก่อนจะรด ปากกาเซ็นชื่อลงไปนะคะ เพราะไม่งั้น เซ็นครั้งเดียว คุณจะเป็นทาสใบสัญญานั้นไปตลอดชีวิตค่ะ บางคนคิดว่า เซ็นเซ็นไปขอให้ได้มา เซ็นเซ็นไป อยู่ไปอยู่ไป เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนสัญญาเอง หรือว่าบางคนรับได้กับข้อสัญญานั้นทั้งหมดจริงๆ ก็แล้วแต่ค่ะ แต่ถ้าคนคิดว่า เซ็นเซ็นไปเหอะ ขอให้ได้มา ใบ ลายเซ็นนั้นจะมัดคุณไว้ มัดยังไงน่ะเหรอคะ เพราะว่าบางทีเขาเซ็นว่า ทรัพย์สินก่อนสมรส ถ้าเขาเป็นอะไรไปหรือว่าเลิกกันคุณจะไม่ได้อะไรเลย อย่าคิดว่าแค่ทะเบียนสมรสใบเดียว จะทำให้คุณมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของเขานะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ใบก่อนทะเบียนสมรสค่ะ ที่มันมีค่า มากกว่า แต่ถ้ามีค่ามากกว่านั้นคือ พินัยกรรมใบล่าสุดค่ะ พินัยกรรมใบล่าสุด อันนี้ยกเว้นคนที่มาสร้างร่วมกันนะคะ ยกเว้นคนที่มาสร้างร่วมกัน อันนี้ในกรณี สามีสำเร็จรูปนะ แล้ว เรื่องลูกก็เหมือนกัน คือคนทั่วโลกก็รักลูกอะค่ะ ใครๆก็รักลูก แต่คนฟินจะรักลูกมากเป็นพิเศษนะคะ คือระหว่างผู้หญิงใหม่กับลูกเขาส่วนใหญ่เขาจะเลือกลูกนะคะ แล้วลูก เด็กบ้านนี้บอกเลย เอา บอกไว้ก่อน หญิงไม่มีลูกเลี้ยงนะ ไม่มีค่ะ แต่เด็กบ้านนี้เท่าที่เห็นลูกเลี้ยงของเพื่อนนะคะ มารยาเยอะค่ะ ต่อหน้าพ่ออย่างหนึ่ง ต่อหน้าแม่เลี้ยงอย่างหนึ่งค่ะ และใช้แม่เลี้ยงอย่างกับทาส แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขารักลูก เขาเข้าข้างลูกเขา แล้ว อย่างเรื่องที่บอกว่า อยู่ไปอยู่ไป เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนสัญญาเอง น้อยคนค่ะ 1 ใน 100 ที่จะเปลี่ยนสัญญา มีไหม มีค่ะ จากสัญญาเปลี่ยนเป็นพินัยกรรมมีค่ะ แต่ส่วนน้อยค่ะ เพราะอะไรน่ะเหรอคะ เพราะตอนที่เขารักคุณมากที่สุด หลงคุณมากที่สุด ก็ตอนที่เขาอยากได้คุณมาเป็นเมียค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ พี่ได้ยินจากผู้หญิง บ้านเราเนี่ยค่ะ พูดอย่างติดปากก็คือว่า แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณก็คือ up to you up to you ถ้าไม่จำเป็นอย่าพูดนะคะ คำว่าแล้วแต่คุณในความหมายของฝรั่งหมายถึงว่า คุณได้ยกสิทธิ์การตัดสินใจนั้นให้ฝรั่งไปแล้ว คุณไม่ได้มีช้อยมีทางเลือกเลย แล้วถ้าเขาตัดสินใจอะไรมาให้คุณเลือกมาให้คุณ คุณต้องยอมรับนะคะ ไม่ใช่บอกว่า up to you แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณ พอเขาเอาอะไรมาให้ ไม่ชอบใจแล้วหาว่าฝรั่งไม่ดี ไม่ใช่นะคะ เขาเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณแล้ว แค่ไม่ถูกใจคุณแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ อย่าประชดนะคะ อย่าประชด ประชดฝรั่งไม่เข้าใจค่ะ เอาจริงๆคือ หญิงไม่รู้ฝรั่งบ้านอื่นนะคะ หญิงไม่รู้ฝรั่งบ้านอื่น แต่ฝรั่งบ้านนี้ประชดไม่เข้าใจค่ะ หมายถึงฝรั่งฟินนะ แบบอยู่ๆหน้าบึ้งปาเข้าของฝรั่งฟินไม่เข้าใจค่ะ เขาเข้าใจการพูดคุยค่ะ เขาเข้าใจ การบอกกล่าวมากกว่า คนฟินจะเงียบขรึมนะคะ จะเงียบขรึม แต่ก็มีเหตุผลพอสมควรนะคะ เงียบขรึมแต่มีเหตุผลพอสมควร มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะ ผู้หญิงก็เหมือนกัน คนบ้านนี้นะ ประมาณว่าเวลาเราคุยอะไรกันน่ะ เวลาเราคุยอะไรเขาบอก ใช่ใช่ใช่ ฉันเห็นด้วยกับเธอ ฉันเห็นด้วยกับเธอ แต่ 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 มุตตา มุตตา แต่ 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 บัต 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 ก็คือ ถ้าเห็นด้วยทำไมจะต้องมีแต่ พูดง่ายๆว่า อันนั้นอร่อยนะ ฉันเห็นด้วยกับเธอ มันอร่อยจริงๆ แต่ฉันว่ามันเผ็ดไปนะ แต่ฉันว่ามันขมไปนะ แต่ฉันว่ามันเปรี้ยวไปนะ แล้วทำไมจะต้องเห็นด้วยตั้งแต่แรก <laughs> อันนี้แค่ยกตัวอย่างขำๆนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องปกติอีก อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่อยากให้รู้ บางคนจะพูดว่าผู้ชายฟินขี้เหนียวค่ะ ไม่ใช่นะคะ คนฟินรู้จักใช้จ่ายต่างหาก เพราะว่า ประเทศฟินเนี่ยเพิ่งจะเป็นอิสรภาพจากภาวะสงครามเนี่ยการเป็นเมืองขึ้นเนี่ย แค่100 ปีเองค่ะ เพราะฉะนั้น บางคนนะคะปู่ย่าตายายที่ผ่านช่วงสงครามเขายังมีชีวิตอยู่นะคะบางคนนะคะ แล้วเขาจะกลัวมาก กลัวความสงครามเขา กลัวสงครามเขา ผ่านความอดอยากมาเขาผ่านความยากลำบากมาเขาถึงจะต้องเซฟอะค่ะ เรื่องจริงค่ะ คนแก่ๆนะคะบางคนจะกลัวต่างชาติจะระแวงต่างชาติ ก็ถือเป็นเรื่องปกติอีกอะค่ะเพราะว่าเขาเคยเจอภัยสงครามมาเขาเจอ ห้วงชีวิตที่เลวร้ายของเขามานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อยากให้พี่น้องยอมรับก่อนตัดสินก็คือว่า ผู้หญิงเราเนี่ย ผู้หญิงไทยเนี่ย ชื่อเสียงในด้านนี้ก็ไม่ ก็เป็นที่รู้จักอะค่ะในด้านที่ว่า หลอกเงินฝรั่งโน่นนี่นั่น เขาก็กลัวเรานะคะไม่ใช่ว่าเรากลัวเขาอย่างเดียว เรื่องจริงค่ะ เพราะฉะนั้น พี่เล่าในส่วนของพี่นะคะอย่าดราม่าอย่าด่าแล้วก็อย่าวิตกกังวลไปนะคะเพราะว่า เชื่อว่า ทุกคนน่ะสวรรค์ส่งมาให้นะคะก็คือ พี่โชคดีสวรรค์ส่งพี่มาเจอครอบครัวที่ดีเจอพ่อปู่แม่ย่าที่ดีญาติญาติที่ดีสังคมที่ดี คุณก็เจอได้ค่ะ คุณก็อาจจะเจอแบบนี้ หรือว่า อาจจะเจอประเพณีที่ว่ายังล้าหลังยังโน่นนี่นั่นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ ขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่ติดตามนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้สาวๆนะคะ อย่าคิดมาก ความรัก เปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างความรัก จะนำพาไป สู่ชีวิตที่ดีแล้วก็อย่าเปลี่ยนแค่ผู้ชายนะคะต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วก็มุมมองตัวเองด้วยค่ะสวัสดีค่ะ